สวัสดีครับ Ohlunla ครับวันนี้นะครับโอกับพี่โควันนี้เราจะมารีวิวบ้านกันนะครับเป็นร้อยปีนะพี่โคนะ
มีใครตามมาด้วยป่ะ
มีกลางคืนเขาก็มาคุยกับผม
Intercontinental เลยครับ
Continental Continental ผมมากระซิบกับผมขี่ไปอ่ะเนี่ยเราก็มีกุญแจเฮ้ยแบตหมดไปแล้วครับตัวสูบลมยางปีหนึ่งเก้าสองศูนย์พี่โคอันเนี้ยมี
อ่ะ ราคายังห้อยอยู่เลยฮะ
มีเจ้าของมาด้วยผมโดนมาเกือบ เจ็ดพัน บาท
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่ครับผม หนึ่งหมื่นสองพัน เยน
เฮ้ยมันไม่ใช่เจ็ดพันแล้วพี่
เท่าไหร่อ่ะ
นั่นประเทศไหนแล้วเนี่ย <laughs> เรทประเทศไหนพี่
หมื่นหนึ่งก็สามพันฮะสามพันหกอ่าประมาณสามพันหกคิดผิดไปนิดนึง
สามพันหก
บ้านนี้เราอยู่กันสองคนพี่โคทำเสร็จมาสักพักแล้วเป็นบ้านหลังเล็กๆครับน่ารักอบอุ่นครับ
จบแล้วครับ
ครับ
ลองเข้าไปดูกันครับ
ครับอันนี้อะไรฮะถังขยะ
ครับใช่ครับ
อันนี้ครับหน้าบ้านเราเป็นประตูไม้ฮะแล้วก็นี่เป็นพยายามเอาอิฐมากุให้มันมีความแบบอะไรอะพี่โค
วินเทจ
เข้ามาก็จะเจอรถเต่าจอไข่ไฟกระดกหลังคาถลกอันนี้จอไข่ใช่ป่ะไฟไฟเขาจะกระดกไง นี่ไง ไฟกระดกใช่ป่ะ
อืม
แล้วหลังคานี่ถลกเลยอันนี้ก็เป็นแบบโซนชั้นหนึ่งที่เขาทำให้เป็น garage garage
Garage
garage หรือก็จะมีมีป้งมีป้ายนี่ครับมีป้ายอัลฟาโรมิโอ
ครับ
อันนี้เป็นป้ายไอ้คอนติเนนตัลเป็นร้อยปีนะพี่โคนะ
มีใครตามมาด้วยป่ะ
มีกลางคืนเขาก็มาคุยกับผม
Intercontinental เลยครับ
Continental Continental ผียาง ผียาง
แดคูล่าคอนติเนนตัล
พี่โคอันนี้เอนี่แอร์ปั๊มตุหัวจ่ายลมสมัยก่อน
อืมอะไรตรงหมุนนะเราไปทำอะไร
หมุนเนี่ยตอนนั้นผมเกิดไม่ทันพี่โคแต่
อ๋อไอ้นี่เปล่าเหมือนแบบความเข้มข้นของลม
ไม่ใช่พี่โคเขาเรียกปริมาณลมพี่โค
อ๋อเลยมา
ก็เดี๋ยวผมเอาไปวางที่กระลาดเนี่ยใครอยากให้ผมพาไปดูกระลาดนะครับก็เมนเมนเข้ามาครับผมอันนี้คือมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าแต่ก่อนโอ้ทำงานร่วมกับฮอนด้าแล้วอันนี้เขาเอาไปโชว์ทั่วประเทศเลยครับแล้วก็อันนี้โอ้เป็นคนคุยกับพี่ๆฮอนด้าเขาว่าอยากได้เป็นลายคีทแฮริงคีทแฮริงนี้เป็นคนวาดรูปอยู่ที่นิวยอร์กเขาจะวาดตัวนี้แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยที่เอาอันนี้เขาเรียกแอนดี้เมา
เฮ้ย
แล้วก็เวลาเราขี่ไปอ่ะเนี่ยเราก็บิดกุญแจเฮ้ย แบตหมดไปแล้วครับเพราะว่าขี่กลับมาบ้านแล้วก็มันเป็นรุ่นที่ถ้าเราขับมาแล้วเราแค่เปิดไอ้ขาตั้งลงอ่ะมันก็จะดับเลยไงแต่บางทีเราก็ลืมบิดกุญแจคราวนี้ก็แบตหมดไปแล้ว
อ่า
เอ้ย
อืม
คีทแฮริงยังไปซื้อกับข้าวได้ครับ
ได้อยู่ครับ
โซนนี้นะครับจริงๆมันเป็นลิฟต์ที่ไว้ยกแมกกาไซขึ้นไปข้างบนนะครับแต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ยกขึ้นไปแล้วก็มีของวางอยู่เยอะก็เลยยกไปก่อนแล้วก็เอาป้ายเอาอะไรมาวางครับผม แต่ก็นี่ก็เป็นหุ่นของพี่แจ็คแฟนฉันนะครับเอาผมซื้อต่อมาตอนนี้ก็รกบ้านมากครับเดินไปก็เกะกะเกะกะแล้วก็เจ็บเจ็บครับแหลมไปหมดเลยครับแจ็คบอกตัวโควิดแต่ผมว่าน่ารักดี Ghostbuster พี่โคชอบไหมฮะ
ชอบอะไรผมชอบมาก
ชอบอะไรแบบนี้นะ
ตัวมันใหญ่ด้วยมันเลยเฟี้ยวดี
ตรงนี้ก็เป็นโซนของเล่นโอครับ เป็นของเล่นพวก custom พวก Moon Eye พวกแรดฟิงครับผม ส่วนใหญ่ไปญี่ปุ่นนะครับ ก็จะได้ของอะไรแบบเกี่ยวกับ Moon กลับมา แล้วก็มี Moon Eye Thailand ด้วยครับ
บิ๊กบอยครับบิ๊กบอยคืออะไร
Big Boy นี่เขาเป็นร้านเบอร์เกอร์ไงพี่ที่อเมริกาไงสายพวก custom เขาชอบเอามาเพราะมันน่ารักไง
เพราะมันเป็นลายหมากรุกเลย
พอเอียมเขาเป็นหมากรุกไงหมากรุกแดงแรดฟิงนี่
อืม
Big Daddy เราเป็นคนวาดเนี่ยอันนี้ไอ้รถ Beat Ink Bandit อันนี้เป็นรถที่ Big Daddy เขาออกแบบนะ ไอ้ไฟเบอร์กลาสที่เขาทำมาประกวดสมัยก่อน
กี่บาทครับอันนี้
อันนี้ประเมินค่าไม่ได้ฮะ
เฮ้ยพูดเล่น
หลายตังค์อยู่หลายตังค์อยู่
อ๋อ
ครับผมโดนมาเยอะโดนมาเยอะ ไอ้ Devil นี่มันมีชื่อว่า El Diablo พี่ El Diablo อันนี้เก็บเอาไว้
อ๋อ
มันเป็นเขาเรียกตัว Bubble Head เพราะว่าหัวเขาเป็นอย่างนี้ไง
พวกสายรถก็ชอบเก็บเหมือนกัน
เขาจะชอบติดไว้หน้ารถหรือไม่ก็หลังรถให้หัวมันขยับไง
อืม
แต่ผมลองเอาไปติดแล้วมันซีบผมก็เลยเอามาเก็บก่อน
มอไซค์หรือรถพวกอเมริกัน
เออรถดีกว่าพี่บอกถ้าติดมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวหลุดหายไปนี่ อันนี้เป็นงานแบบทำมือเลยเนี่ย คือมันมา blank เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าสังเกตนี่หมวกกันน็อกนี่ โอ้โห จริงจัง กว่าจะได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าต้อง paint หลายชั้นเนี่ย คนดูก็จะรู้เรื่องไหมที่เราคุยกันอยู่พี่โค
ไม่น่าจะทราบเหมือนกันเพราะผมยังไม่ทราบเลย
คุย ผมก็ไม่รู้ผมคุยอะไรเหมือนกัน แต่มันเป็น art ที่โอชอบครับนี่ นาฬิกา Big Boy ยังเอาเลย
อืม
Big Boy นี่มีตั้งแต่ยุค ห้าสิบ เลยนะพี่โค ตรงนี้ครับก็เป็นโซนโซฟาที่เรามานั่งแล้วก็ดูของสะสมดูรถของเราไปครับ แต่ตอนนี้รถบังทุกอย่างก็เลย ไม่ค่อยเห็นนะพี่โคไม่เคยนั่งตรงนี้เลยนะฮะ
ผมเคยครับมาทิ้งตัวหลับแป๊บนึง
ส่วนใหญ่พี่โคก็จะอยู่ห้องเสื้อเก่าเขา
ใช่
อันนี้เป็นทางด้านมิชลินที่ผมสะสมมาจากทั่วโลกเลยพี่โคผมชอบตัวมิชลินมาก ชื่อเขาจริงๆเนี่ยเขาชื่อตัวบีเบนดัมพี่โคมาจากประเทศฝรั่งเศส อันนี้คือ ห้าสิบ เลยสังเกตว่ามันจะไม่เหมือนตัวทุกวันนี้ มันจะหน้าตาเป็นยังเป็นแบบไหนเป็น
แบ๊วๆหน่อย
มันจะแบ๊วๆแบบนี้ใช่ไหม
อืม
แต่อันเนี้ยคือของเก่า เป็นเหมือนของเล่นเราเด็กๆก็เหมือนแบบของไอของเด็กเล่นอะตัวสูบลมยางปี
จิ๋ว
หนึ่งเก้าสองศูนย์พี่โคอันเนี้ยมี
ราคายังห้อยอยู่เลยฮะ
มีเจ้าของมาด้วย ผมโดนมาเกือบ เจ็ดพัน บาท
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่ครับผม หนึ่งหมื่นสองพัน เยน
เฮ้ยมันไม่ใช่เจ็ดพันแล้วพี่
เท่าไหร่อะ
นั่นประเทศไหนแล้วเนี่ย <laughs> เรทประเทศไหนพี่
หมื่นหนึ่งก็สามพันฮะสามพันหกอ่า
สามพันหก
ประมาณสามพันหกคิดผิดไปนิดนึง เก่ามาก ตอนนั้น
น่าจะใช้ได้อยู่
ไม่น่ารอดแล้วนะแล้วก็มีนี่เนี่ยหนักมาก เหล็กหล่อพี่โค
ไปได้ที่ไหนมาครับพี่โอ
อันนี้ได้ที่โยโกฮาม่า
แล้วใช่หนึ่งเก้าสามสี่จริงปะ
เขาว่าอย่างเงี้ย
อาจจะหลอกก็ได้
อาจจะโดนหลอกก็ได้ แต่เราเชื่อไปแล้วไง เรา
ว่าใช่
เราเชื่อว่าใช่ บ้านนะครับมีอยู่ สามสี่ ชั้นครับ ชั้นสองเป็นโซนนั่งเล่นครับ ไปครับ ไปดูครับ โซนนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นวัสดุที่จะเป็นไม้ครับผมข้างหลังก็จะเป็นอิฐคล้ายๆหน้าบ้านนะครับแต่ว่าเราจะทาสีขาวให้มันดูแบบว่าสว่างหน่อยครับข้างหลังพวกนี้เป็น Bearbrick โยตอนหลังอิน Bearbrick มากแล้วผมชอบยี่ห้อ Bathing Ape แพงมากอะตัวเนี้ย
พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์เพราะว่าใหญ่หน่อยได้มาส่วนใหญ่จะมาเป็นคู่ๆครับอย่างอันนี้ได้มาคู่อันนี้ก็แยกอันนี้ก็มาสามเลยเพราะมันจะออกเป็นล็อตๆครับโซนลิฟต์ที่ตะกี้โอบอกที่ชี้ให้ดูข้างล่างตรงนี้ก็จริงๆเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาดูได้เผื่อแบบคิดถึงดูทีวีไปด้วยเอ้ยคิดถึงมอเตอร์ไซค์ก็เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาได้ด้วยจริงอ่ะไฟบ้านโอเหมือนจะดูน้อยนะครับแต่จริงๆมันเยอะนะครับแต่แค่มันไม่สว่างไฟอ่ะเยอะมากเลยแต่เปิดแล้วไม่สว่างนะครับเป็นไฟที่คุมโทนให้บ้านดูอุ่นมากกว่าจะเป็นไฟส่วนใหญ่ว่าจะใช้ไฟที่เป็น warm light อันนี้ก็เป็นป้ายร้านครับของลีครับสะสมไว้อันนี้ปีห้าสิบนะครับพี่โค
เป็นสังกะสี
เป็นสังกะสีครับแล้วก็มีน้องบัดดี้ลีด้วยสองตัวแล้วก็นี้ก็เป็นใบน้ำมันมาโชว์นะครับเสียบไฟได้ด้วยก็ไม่ค่อยอยากโชว์เท่าไหร่อ่ะ ไอ้ฮะนี่ครับมีไฟครับแล้วนี้ก็มีตู้ซิปโป้โอเคยโชว์ไปแล้ว อี พี แรกๆแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยเห็นชัดๆครับ อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยครับเป็นตู้ชั้นหนึ่งชั้นสองครับก็จะมีแต่ของของโอครับของที่บางคนไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่ครับนี่เรามาดูนี่ดีกว่าครับเป็นโซนของพี่มาโคเขานะครับเห็นเขาโหดๆอย่างนี้เขาสะสมสแตมป์นะครับคุณมีสแตมป์อะไรที่เทพที่สุดคุณโชว์หน่อยทั้งหนึ่งอันสแตมป์อันแรกของสยามประเทศคุณมีหรือเปล่าครับคุณโค
เดี๋ยวจะช็อกกันเกินไป
คุณมีหรือเปล่า
เดี๋ยวจะเหวอกันเกินไปผมจะบอกว่าผมเปลี่ยนชื่อเป็นนายไปรษณียากรไปแล้ว
อันนี้เป็นเขาเรียก คุณคุณไปรษณียกร คุณเก็บสะสมสแตมป์อะไรเยอะขนาดนี้คุณรู้ป่ะเดี๋ยวนี้เขาส่งอีเมลกันอะ
อันนี้อันนี้ยังไม่ลึกมากสมัยก่อนเขาฮิตกัน
อ่าใครๆเขาก็ต้องมีสแตมป์ไง
นี่ ทอง
เฮ้ยเป็นทองเหรอ
ซีเกมครั้งที่สิบแปด
ซีเกมครั้งที่สิบแปดผมจำได้เด็กๆนี่คุณต้มจดหมายทุกอันที่มาบ้านเลยคุณแงะสแตมป์อย่างเดียวเลย
อืม ใช่ครับ
แล้วไหนฮะอันแรกในสยามประเทศใครจะรู้ครับเด็กฮิปเก็บสแตมป์โอ้โหอันแรกในสยามประเทศเหรอ
นี่ หนึ่ง ไม่ถึงขนาดนั้น
แต่อันแรกๆใช่ป่ะ
ก็เก่าอยู่
โอ้โหพี่โค
โอ้ตอนนั้นผมซื้อสองพันมั้ง
สองพันเก่ามากครับโอ้โหสองบาทสามบาทชาลาเฮชา
ใช่
อะไรอะพี่นี่ฮะดาวบอล
แต่ไม่น่าใช้ได้นะพี่
ทำไมอะครับ
น่าจะส่งได้หาโกคูคนเดียว
ไปรษณีย์เขาไม่รับเหรอครับ
ใครได้ เออ
ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นที่ที่โอ้ก็นั่งเล่นกับพี่โคครับบางทีดูหนังแล้วก็ดูผลงานของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ผ้าห่มนี่ยังไงสีหวานเจี๊ยบเลยคุณแม่
มาซื้อให้
ครับขอบคุณครับพี่โค คุณแม่เอามาให้ครับก็สีจะหวานหน่อยพอตัดขึ้นมาตรงนี้นะครับก็จะใช้เป็นกระเบื้องโซนครัวก็จะมีกระจกเนี่ยจะเป็นประตูกระจกปิดได้ครับเพื่อให้เผื่อบางทีเวลาเรากินข้าวหรือเราเจียบปึ่งกันเนี่ยนะครับก็จะทำให้กลิ่นไม่เข้ามาหรือว่าแยกโซนหน่อยนิดนึงข้างในก็จะเป็นโต๊ะอาหารวางอยู่ครับโต๊ะกินข้าวนะครับ นี่ก็จะมีหมวกพี่โค เยอะแยะไปหมด นี่เก่าหมดเลยเนี่ย
หมวกวินเทจพี่โอ้
ตรงนี้เป็นห้องน้ำตอนแรกมันก็จะเป็นกำแพงเฉยๆนี่แหละครับ แต่ว่าอันนี้เขาเอากระจกมาปิดเพื่อให้มันดูกว้างขึ้น นี่ก็เป็นโซนครัวไว้ทำกับข้าวครับ ครัวเล็กๆ ไม่ได้ทำจริงจัง แต่ถ้าทำจริงจังก็ทำได้ อันนี้ก็เป็น turntable พี่โคบางทีเปิดฟังเพลงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีบรรดาแผ่นเสียงโอสคูพี่โคเขาเนี่ยฮะ
มันเล่นได้จริงปะ
เล่นได้ โอ้โห มีสโคงสแครโชว์นิดนึง แค่นี้นะครับจบแล้วครับ วันนี้นะครับเราก็หมดแล้วนะครับโซนชั้นหนึ่งกับชั้นสองของบ้านเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตชั้นสามชั้นสี่กันต่อนะครับแล้วก็ต้นปรงนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเพราะตอนนี้เนี่ยใหญ่มากประมาณสูงไปเกือบกว่าเมตรวะ
ครับก็ต้องตีหลังคาออก
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับก็คือมีใบเพิ่มขึ้นมาครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยติดตามครับแล้วเจอกันครับ ก็ก่อนขี่แล้วก็ล้มกับเขาด้วยครับนี่ครับรอยแผลครับ นี่ครับล้มกับพี่คีทเลยใช่ขับมาแล้วก็กำเบรกหน้าล้มโชว์เพื่อนครับ
เหรอ พี่คิดมีอันนี้ด้วยเหรอพี่
ใช่ครับพี่คีทอันนี้รวมกันฉันรักเธอ <laughs> ครับผม